สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของผักม้วนไก่ จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ผักม้วนไก่จัดอยู่ในวงตีนเป็ด มีสรรพคุณและประโยชน์มากมายดังต่อไปนี้นะคะ ผักม้วนไก่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตัน โรคมะเร็งในกระเพาะอาหาร มะเร็งตับ โรคต้อกระจกในผู้สูงอายุ ช่วยป้องกันการแตกของเม็ดเลือดแดง และการเสียของ DNA ข้ออักเสบ รูมาตอยด์และเกาต์นะคะ ผักม้วนไก่มีสารออกฤทธิ์ที่ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และชาวบ้านยังนิยมกินผักม้วนไก่ในหน้าร้อน เพื่อช่วยลดความร้อนในร่างกายอีกด้วยนะคะ ผักม้วนไก่เป็นยาบำรุงกำลัง แก้อาการปวดเมื่อยอันเนื่องมาจากการทำงาน นอกจากนี้ยังช่วยทำให้เจริญอาหาร ช่วยชำระล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย ผักม้วนไก่ใช้รักษาโรคเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ปรับระดับอินซูลินในร่างกายให้สมดุล ช่วยสร้างเนื้อเยื่อใหม่ให้ตับอ่อน ด้วยการนำผักมาปรุงเป็นอาหารรับประทาน นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมและปรับระดับความดันโลหิตให้เป็นปกตินะคะ ผักม้วนไก่ช่วยลดและควบคุมปริมาณไขมันในร่างกายให้สมดุล และสามารถนำไปใช้ลดน้ำหนักได้ เพราะว่าผักชนิดนี้สามารถช่วยให้มีการนำน้ำตาลไปเผาผลาญมากกว่าการนำไปสร้างเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย ผักม้วนไก่มีสรรพคุณช่วยบำรุงสายตา แก้ตาฝ้าฟาง มีอาการเคืองตา เนื่องจากมีวิตามินสูงนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยแก้หูชั้นกลางอักเสบ มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไอ ขับเสมหะ บรรเทาอาการภูมิแพ้และหอบหืด เป็นยาแก้หลอดลมอักเสบ แก้ไอ แก้ปอดอักเสบนะคะ ผักม้วนไก่ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ช่วยแก้ริดสีดวงทวาร ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ขับระดูของสตรี ช่วยฟื้นฟูตับอ่อนให้แข็งแรง ช่วยบำรุงและปรับสภาพการทำงานของตับอ่อนให้เป็นปกติ ช่วยบำรุงและซ่อมแซมหมวกไต และระบบการทำงานของไตให้สมบูรณ์นะคะ นอกจากนี้ยังช่วยแก้อาการบวมน้ำ ใบใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนังทุกชนิด ทำให้น้ำเหลืองแห้งและแก้กามโรค นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการปวดข้อจากโรคเกาต์ เราสามารถนำผักม้วนไก่มาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เราควรเลือกรับประทานผักม้วนไก่ใบอ่อนที่ไม่ผ่านความร้อน จึงจะได้ประโยชน์ด้านคุณค่าทางอาหารมากที่สุด แต่ถ้าต้องการให้ระบบขับถ่ายในร่างกายดีขึ้น ควรรับประทานผักม้วนไก่ในใบแก่นะคะ ข้อควรระวัง ผักม้วนไก่อาจทำให้เกิดภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ เมื่อใช้ร่วมกับยาลดระดับน้ำตาล ดังนั้นจึงควรแจ้งแพทย์ผู้รักษาให้ทราบ เมื่อใช้ผักม้วนไก่ร่วมในการรักษาโรคเบาหวานนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ